สวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่กับผมคือเก่าครับผมคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับ เอ่อมื้อนี้ผมสิพา เอฟ ซี พาพี่พาน้องไปปรับปรุงพื้นที่สถานที่นั่งเล่นนั่งจิบกาแฟครับผม เดี๋ยวตามรับชมในคลิปคนบ้านๆอุ๋ย channel ได้เลยนะครับผมไปกันเลยครับ ไปเลย ปรับปรุงพื้นที่ บริเวณนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันรกอยู่ครับผมตั้งแต่ช่วงที่ เอ่อเบิดฝนไปนี่ผมก็เริ่มทยอยจัดเก็บนะครับ ก่อนหน้านั้นก็พวกกองดินกองหยังนี่ก็เต็มอยู่นี่เพราะว่าดันผมดันออกมาเพื่อเทพื้นบริเวณนี้เนาะครับ แล้วก็มันจะมีพวกเศษ ก้อนอิฐเศษเอ่อก้อนหินอิหยังต่อหยังต่างๆที่ทำการก่อสร้างด้านด้านหลังนี่แหละครับผมใช้รถไถดันประมาณนึงแล้ว มันก็เป็นดินเหนียวผสมกับ ลูกรังนะครับมันก็มันก็แข็งหลายอยู่ครับผม แต่ก็ที่ใช้จอบค่อยๆปรับ ก็ใกล้เคียงแล้วล่ะครับ ปรับใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวผมสิเฮ็ด อ่าอาจสิดัดแปลงเฮ็ดเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้อิหยังนั่งตรงมุมนี้มันพอได้ได้ร่มจักหน่อยครับ เอ่อทองอุไรเนาะครับผม คือก่อนหน้านี้มัน มันสองต้นใหญ่ๆแล้วล่ะทีนี้ว่ามันขึ้นไปบังสายไฟมันพอขึ้นมันมันใหญ่เร็วครับผม ผมยังบ่ทันได้วางแผนอิหยังเลยครับผม ค่อยๆใส่ไอเดียใส่ ลูกเล่นลงไปเนาะครับตามพื้นที่ที่มีตามต่อครับผมคนบ้านๆอุ๋ย channel สิปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้แบบ สไตล์บ้านๆไว้นั่งเล่นจิบกาแฟตอนเช้าพร้อมครับผม โอเคครับลุยเลยครับผม ลุยเลยครับ ผมมีท่อนไม้เอ่อเป็น ท่อนต้นสะเดาอยู่แบบนี้อยู่หลายท่อนอยู่นะครับ แล้วก็ได้พาเลทเก่ามา ใส่หัวจักหน่อยก่อนครับว่าสิเฮ็ดอิหยังลักษณะจั่งใดตั้งเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้อิหยังแบบใดเนาะครับผม หัวบ่ หัวไม่ไบรท์เท่าไหร่นะครับผมพู้นแหละ มีภาษาปากีสพร้อมจักเว้าถูกบ่ถูกผมก็ได้ <laughs> โอ้ยเนาะ เออ มาตามต่อครับดีกว่าปล่อยถิ้มไว้เดี๋ยวมันก็ผุก็พังไปตามกาลเวลานะครับผมสังเกตเบิ่งว่ามัน มันยังทรงแข็งดีอยู่ครับผมไม้พะเลทตอนนั้นที่ เอ่อ เพิ่นใช้ใช้ห้องเอ่ออิฐมวลเบามาเนาะครับอิฐมวลเบาที่มาก่อในอาคารนี่แหละครับโรงจอดรถนี่แหละครับผม พอดีมันมีเหลืออยู่ตอนนี้มันยังบ่ทันเสียรูป มันมีบางตัวที่มันบิดมันเสียรูปไปแล้วใช้บ่ได้ครับผม ตัวนี้มันยังดีอยู่เอามาใช้ประโยชน์ก่อนที่มันจะพังนะครับผมพี่เงินออกมาลูก เดี๋ยวทำการขุดด้วยอีเตอร์พุ่นแหละ อีเตอร์นะครับผมเฮ้ยสำเนียงอีเตอร์เพิ่นว่า ถุงทองถุงเงินออกมาลูก แข็งคือกันครับข้างล่างนี่ เดี๋ยวทำการขุดก่อนครับ เอาพี่เงินจะปีนต้นไม้ทำไม โอ้ยสิหายำตะลูกนกพุ่นครับอยู่ถึงต้นไม้พุ่นไม่เอาลูกไม่เอาไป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  ถอยออกไปเร็วป้าทำงานก่อนถุงทองมานี่เร็ว มา come on ทอง come on มานี่เร็วมา เร็วเร็ว มานี่มานี่ come on come on พูดแล้วอุ้ยคักคัก ขุดแล้วครับผมบ่ต้องลงลึกปานใดนะครับเพราะว่าเสามันสั้นครับ ตัดแค่หกสิบเซนหนึ่งเนาะ ก็ถ้าขุดลงลึกกว่านี้มันเดี๋ยว ส่วนที่เป็นโต๊ะมันสิเตี้ยโพดครับเอาเสาลงหลุมเรียบร้อยแล้วครับผม เอาเสาลงหลุมแล้วบ่ต้องรอเลิกครับผม ไปต่อเลยครับกากาเอาฮอดบ่วัดความสูงพุ่นละครับผม ตามสไตล์คนบ้านๆครับบ่ต้องอาศัยตลับเมตรหรอกครับผม ทายระดับป้อมอยู่ที่บ่บ่ต้องทายครับ วางไปเลยครับผม ลองยกขึ้นไปวางแล้วครับผม ใส่ทันทีเลยครับบ่มีการกะระยะความสูงต่ำครับผม อินดี้อินดี้ครับ นี่สิได้โต๊ะนั่งจิบกาแฟแล้วครับบาดนี้ นี่ใส่สว่านแบบไร้สายนะครับ วางได้ก็หามองตรงใดที่เจาะได้ก็เจาะเลยครับผม ไม่มีพิธีรีตองครับผมว่าแต่มันอยู่ว่าแต่มันแข็งแรงนะครับ ใส่อย่างเดียวจ้า อินดี้คักบัว ไม้ปวกเจาะกับบ่ล่างออกพี่น้องเอาไว้จั่งซี้ก่อนครับ ลงเป็นเก้าอี้นั่งไว้ละตัวนึงครับ เดี๋ยวเราออกไปเอาอะไรด้านนอกกันครับผม นี่ครับ เอาอะไรไหมไหมล่ะครับผม หนักอยู่เด้อครับ พี่เงินถอยที่ลูก นี่ครับพี่น้องจักไปได้อย่างมาแน่บุครับบัดนี้กองเอเล่อยู่บ้านนี่เดี๋ยวได้มาแล้วก็เดี๋ยวสิมาหาดัดแปลงครับ สิเก็บมาใส่ประโยชน์ให้มันเบิดแล้วเนี่ยครับน้ำมันเนี่ยครับอันนี้เศษสีลาย เศษไอ้เชิงชายเนาะครับ เศษไม้แผ่นพื้นครับผม เศษจากทางเดินลงสระน้ำเนาะครับอันนี้ก็ หน้าต่างห้างครับผม มาเอามาใส่ วัสดุเหลือใส่ให้มันเกิดประโยชน์ครับผม อุ่นจักมันยังไปหาคนมากองเอเล่อยู่ครับ สัวสิแล้วได้นี่ ตามกันต่อครับผม หมุนอุ้ยปุ้ย ไปครับบ่ทันมีหม่องแล้วจักหม่องครับ ย้ายไปเรื่อย เดี๋ยวกินกาแฟจักหน่อยครับผม อุ้ยได้หม่องตั้งแก้วกาแฟแล้ว อันนี้หม่องนั่งได้ได้สองจุดแล้วครับผม เย้ได้หม่องนั่งจิบกาแฟแล้วอู้ จักแก้วบ่พี่น้อง เข้าท่าแท้เนาะบาดนี้ มันกินได้ที่ไหนล่ะเงินเอ้ย หมาก็สิกินกาแฟน้ำพี่น้อง กินบ่ได้ลูกกินบ่ได้ กินบ่ได้ เอามาอีกตัวแล้ว เว้ย ดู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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนลูก นี่ อันนี้ตอนแรกมันเป็นเหลี่ยมนะครับ ผมก็ใส่ลูกหมูลบ ตัดมุมแล้วก็สีรูปๆให้มันมนๆจักหน่อย เพื่อมีเด็กน้อยแล่นมาต่ำครับผมอันตรายเนาะครับ นี่พอดีได้เศษๆมา น่าได้ที่วางแก้วแล้ว พี่เงินกินไม่ได้ หมาก็สิกินกาแฟน้ำครับ นะครับ แข็งแรงอยู่ครับ แข็งแรงอยู่ ด้านล่างก็มีแบบค้ำยันไว้หน่อยนึงใส่เศษสีลายเนาะครับ เจาะยึดไว้ถึงๆก็เอ่อยึดน็อตหนีบไว้น้อยนึง ถุงทองไม่เอากินไม่ได้ลูก โอ้ยถอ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 ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาแล้วครับ ความคืบหน้าครับผม พี่เงินสวัสดีครับ มาอีกแล้ว มาต่องานครับผม อยู่กับผมคนบ้านบ้านหนุ่ย channel ครับ กับพี่ถุงเงินครับผม สวัสดีครับพี่ลูก สวัสดีครับ นี่มาต่องานกันครับผม ได้แล้ว พี่เงินถอยก่อนลูก นี่อีกหนึ่งจุด เอาไว้วางแก้วน้ำ แก้วน้ำอย่างบูครับ แก้วน้ำส้มน้ำเป๊ปซี่ก็ว่าไปเนาะครับ นี่ก็ไปนั่งเดียวๆครับผม นั่งเดียว นั่งคู่ นั่งคู่หรือจะนั่งขี้ เอ้ย นั่งขี้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เหม็น <laughs> นั่งขี้หมายถึงนั่งคนเดียวหรือนั่งสามคนครับผม อันนี้ก็วางแก้วน้ำ งานสแตนเลส มันเป็นชิ้นงานเก่าที่ผมเขียนป้ายเอาไว้รับงานเนาะครับ มันเบาผมเลยเอามาวางไว้เพื่อวางแบบแก้วน้ำหรือว่าวางของกินเล็กๆน้อยๆ แก้วกาแฟอหย่างก็ว่าไปครับผม นี่งานประติดประต่อ เก็บเศษๆครับผม ส่วนนี้เป็นกระเบื้องนะครับ ส่วนนี้เป็นเศษของแผ่นเรียบ กระเบื้องแผ่นเรียบ อันนี้ลื่น อันนี้หยาบครับผม ออกมาประมาณนี้ ตามสไตล์คนบ้านๆ อันนี้ก็นั่งตัวใหญ่ๆนั่งคนเดียวเนาะครับ ถ้าตัวน้อยก็นั่งสองคนได้ครับผม รับน้ำหนักได้ ได้แล้ว แทนชุดโต๊ะหินอ่อนครับ โต๊ะหินอ่อนก็เป็นพันพู้นเด้อครับ ผมว่าพันกว่าพู้นละทุกมื้อเนี่ยเนาะ อันนี้ก็ใช้งานได้ครับผม บ่จำเป็นต้องเป็นโต๊ะหินอ่อนดอก ก็หินแข็งๆนี่แหละครับผม ผสมกับไม้ที่เรามีเนาะครับ อันนี้ก็หน้าตาของ เอ่อ เอ่อ หน้าต่างเก่านะครับผม แข็งแรงแล้วครับ แข็งแรงแล้ว ก็ได้มานั่งหนึ่งตัว อันนี้นั่งสองคนนะครับ นั่งสามคนบ่ได้ ย่านมันหัก เพราะว่ามันเป็นแผ่นเชื้อรา เป็นไม้เชิงชายเนาะครับ ย่านมันหักครับผม โอเค นั่งชิวๆได้เลย ประมาณนี้เดี๋ยวก็ เดี๋ยวมุมนี้ผมจะใส่เพิ่มอีกไหมอยู่ครับ แต่เดี๋ยว เอ่อออกไอเดียนิดนึงเดี๋ยวไปหาวัสดุที่มีนะครับ มีลักษณะจังใดก็เอามาลงตรงใดได้ผมก็จับใส่ๆครับผมประมาณนี้ อันนี้ต้นยานางผมบ่แน่ใจว่าตอนผมขุดมันที่ถือหากถืออย่างมันน้ำแน่บ่เนาะครับ ก็บ่รู้สิรอดบ่ วันนี้มาปรับพื้นที่กับผมครับคนบ้านๆอุ๋ย channel ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์เนาะครับผม เดี๋ยวปรับแต่งไปเรื่อยๆครับ ไปต่อครับ พามาชมความคืบหน้าครับผมกับมุมนั่งเล่นนะครับ สไตล์คนบ้านๆครับผม ก็ เกินครึ่งทางแล้วครับ เป็นเก้าอี้นั่งครับตอนแรกมันเป็นท่อนไม้ตรงๆธรรมดานี่แหละทีนี้ผมว่ามันมันน้อยไปนิดนึงผมเลยเอาเศษกระเบื้องเก่ามานะครับ เศษกระเบื้องปูเอ่อพื้นที่ซักล้างที่มันเหลือนะครับ เอามาวาง แล้วก็ได้เจาะน็อตตรงกลางนี่ตัวนึงครับ พอมองเห็นบ่ครับตรงกลางอันนี้ผมตัดมุมไว้แล้วครับ ตัดมุมก็ใส่ตัวนี้แหละครับ ลูกหมูหรือว่าหินเจียนี่แหละครับผมค่อยๆเล็มเนาะครับ เพราะถ้าเป็นเหลี่ยมเลยเดี๋ยวบางทีมันยัน อย่ามันเวลาคนยางมาแล้วมันต่ำช่วงขาช่วงเข่านะมันบ่ดีครับผมเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ เกิดการเจ็บตัวอีกเนาะครับเจาะก็นี่ผมใส่ สว่าน มันเป็นสว่านโรตารี่หรือว่าสว่านกระแทกระบบกระแทกแหละครับแต่ว่าเราอย่าไปปรับกระแทกครับผม บางท่านก็น่าสิพอพอมี เอ่อฝีมือหรือว่ามีประสบการณ์ในการเจาะแผ่นกระเบื้องเนาะครับถ้ากระเบื้องที่เราปูไปตามพื้นตามอย่างเรามันสิมีความหนาแน่นของปูนเจาะมันสิง่ายกว่านี้แต่อันนี้มันลอยๆอยู่แบบนี้ถ้าเจาะก็เสี่ยงเสี่ยงต่อการแตกเนาะครับ เพราะฉะนั้นเราปรับ ปรับสโลว์ธรรมดาครับบ่ต้องปรับเป็นกระแทกเนาะครับค่อยๆยิ่งถ้าได้ดอกสว่านโรตารี่ที่มันเป็นดอกที่คมๆดอกใหม่ๆครับมันก็สิง่ายเนาะครับ ค่อยๆเจาะใจเย็นๆครับ ตรงนี้ก็ได้มุมนั่งเล่นสองชุดอันนั้นชุดใหญ่อันนี้ชุดน้อยครับชุดใหญ่นั่นก็ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนั่งได้เจ็ด แปดคนครับผมเจ็ดคนถึงแปดคนนะครับจุดนั้นจุดนี้ก็สอง สาม สี่ สี่ถึงห้าคนครับผม เป็นเป็นชุดนี้เนาะครับผมอย่างน้อยสี่ถึงห้าคนครับ ประมาณนี้ โอเคไปต่อครับ บ่ได้หยอกบอกจากใจ ว่าฮักเอื้อยหลายนะถึกใจ แต่เจ้า หลงคารมเข้าแล้วเต็มเป่าแพ้ทางสาวเฒ่าโอ้ยมักเจ้าอีหลี สวยเซ็กซี่ขยี้สายตายามเจ้าเว้าจาช่างโดนใจดี ยามโยกย้ายช่างเย้ายวนยีแพ้ทางทุกทีที่เจอขวัญ ใจ แก้มใสๆอยากเข้าไปสู่แนมเบิ่งมองนูนนูนแล้วอดบ่ไหว อยากใกล้อีกนิดแนบชิดเนื้อในหากไม่มีใครในใจขอจอง มองแล้วเชิดเบิดเธอเลย หัวใจละเมอเธอไม่เมียงมองมาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องรุ่นน้องใจละลาย อยู่กับผมคนบ้านๆอุ๋ย channel ครับผม อยู่กับหมานี่แหละครับ เนาะครับ อยู่กับหมาครับผม อืม บ่แปรงฟันจากเที่ยนี่ สองปีแล้วนะ ไหนพี่ทองพี่ทองมองกล้องทีลูก อยู่กับหมากับแมวครับผมทุกมื้อนี่เนาะครับบ่มีคนคบครับผม จังใดก็ เอฟ ซี คนบ้านๆอุ๋ย channel ก็ อย่าได้เปลี่ยนใจเด้อครับ คบกันแล้วก็คบกันยาวๆนะครับผม เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี พาพี่พาน้องลุยไฮ่ลุยสวน เผาถ่าน ครับแล้วก็ตะเวนอยู่แถวๆรอบๆบ้านนี่แหละครับผม อยู่ตามสไตล์คนบ้านๆเนาะครับกับผมคนบ้านๆอุ๋ย channel ครับผมสังสรรค์ได้ครับผม ช่วงปีใหม่เนาะครับ ประมาณนี้แหละครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับผมได้มุมนั่งเล่นตรงนี้ก็กว้างคือกันครับ ผมก็พยายามเหลือต้นไม้ไว้เนาะครับให้มัน เอ่อกึ่งธรรมชาติ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวสิได้เฮ็ดเก้าอี้เฮ็ดโต๊ะเพิ่มเติมเดี๋ยวจังค่อย เอ่อค่อยๆเบิ่งพื้นที่ว่ามันสิสามารถเพิ่มเติมตรงใดได้เนาะครับค่อยๆเฮ็ดไปคนเดียวครับขุดนี่ก็ขุดก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่ครับผม ก่อนมันจะผุจะพังไปหลายกว่านี้เนาะครับเพราะว่าพวกสะเดานี่ไอ้ตัวด้วงนะครับมันมักมาเจาะอันนั้นผมบ่ทันได้กระเทาะเปลือกออกครับ ถ้ากระเทาะออกแล้วมันก็จะลักษณะประมาณนี้ คือจริงๆในเนี่ยด้วงมันฝังโตอยู่หลายอยู่เด้ครับ ถ้ากระเทาะออกนี่ เนี่ยครับ ปล่อยไปแบบนี้ก่อน ก็ได้เป็นม้านั่งครับมันท่อนใหญ่เติบผมก็เลยบ่วางเป็นแผ่นกระเบื้องแบบนั้นเนาะครับ นี่คนตัวน้อยๆนั่งได้สบายๆครับผม โครงมันนี่มันจะเป็นไอ้ แผ่นพาเลทเนาะครับเป็นแผ่นพาเลทอ่าสั้นพาเลทที่ว่า อิฐมวลเบามาเนาะครับมันยังพอใช้งานได้ผมก็เอามาวางเป็นโครงแล้วก็ ตอนแรกว่ามันมัน ย้านมันพังเร็วนะครับก็เลยหาเศษกระเบื้องกระเบื้องพื้นนะครับ กระเบื้องพื้นที่มันเหลือๆที่ปูในบ้านนะครับเอามาวาง ก็ได้ออกมาประมาณนี้ หาวัสดุที่ว่ามันเหลือเศษในบ้านเฮานี่แหละที่มันรกๆอยู่นะครับก็พยายามเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับผม ผุพังไปก็จังค่อยว่ากันใหม่ ไปต่อครับ นี่นะครับมุมนี้ผมได้ทำการปรับปรุงนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ยังบ่ทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวค่อยๆแต่งเพิ่มเติมเนาะครับ ทองอุไรสวยงามเหมือนเดิมครับผม นี่ก็สิได้เป็นโต๊ะนั่งสองชุดเนาะครับ อันพุ่นเอ่อเป็นชุดใหญ่อันนี้เป็นชุดน้อยนะครับผม ชุดใหญ่นี่ก็ถ้าเทียบเทียบพื้นที่ขนาดมันก็ใกล้เคียงกับโต๊ะหินอ่อนทั่วไปเนาะครับ พี่เงินพี่เงินออกมานี่ลูก นี่ได้ประมาณนี้ครับมันชุดน้อยก็อยู่ด้านพุ่นเนาะครับ รวมๆแล้วก็สิบคนนี่ได้ได้แน่นอนครับผมสิบคน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้ครับสองชุดเนี่ยได้บ่ต่ำกว่าสิบคนครับผม เป็นวัสดุที่เหลือใช้เรียกว่าเหลือใช้กันแล้วกันเนาะครับผมคือมันของที่จะทิ้งจะหยังแน่นั่นแหละครับมันสิผุพังแน่ก็เอามาอ่าประติดประต่อกันครับผม เท่าที่สามารถที่จะประติดประต่อกันได้เนาะครับออกมาเป็นรูปแบบกับประมาณจั่งซี้แหละบ่ได้เน้นความสวยงามครับผมเน้นประโยชน์ใช้งานเนาะครับ สรุปแล้วก็จบประมาณนี้ พวกแถบมันนี่มันก็เป็นเศษเศษวัสดุที่เอ่อเป็นชิ้นงานที่เก็บงานส่วนของหลังคาโรงจอดรถหลังคาไวนิลเนาะครับเป็นคล้ายๆพวกยางพวกพลาสติกผสมกันครับผม ส่วนตรงนี้ก็สิเป็นหน้าต่างเก่าที่มันทิ่มหมักอยู่ขี้ดินขี้ตมมีหยังเนี่ยผมไปขุดมานะครับก็ถามว่าแข็งแรงบ่ก็ประมาณนึงอยู่ครับแข็งแรงอยู่ครับอินดี้อินดี้แผ่นกระเบื้องนี่ผมก็เจาะลงไปใส่กับเสาไม้เนาะครับมีวิธีการเจาะแผ่นกระเบื้องที่บ่ให้แตกเนาะครับเพราะถ้าปกติแล้วถ้าถ้าเจาะนี่ส่ำใดส่ำหนึ่งมันแตกนะครับแผ่นกระเบื้องแบบนี้กระเบื้องปูพื้นธรรมดานั่นแหละครับพวกนี้ก็เป็นเศษของเอ่อไม้เชิงชายนะครับมันก็หนาอยู่ครับเชิงชายแปดนิ้วเนาะครับมันมีเหลือของเก่าทิ่มๆอยู่ผมก็เก็บมาประติดประต่อกันนั่งตรงนี้นั่งได้สองถ้าคนน้อยๆนั่งได้สามคนได้อยู่ครับจุดนี้อันนี้ก็หนึ่งคนนั่นก็หนึ่งคนเก้าอี้ตัวนั้นก็เอามาเสริมได้ครับผมพูดแล้วอย่านางครับยังดีอยู่ผมสับบ่ถืกหากมันเนาะบ่แน่ใจว่าถืกบ่ถืกครับแต่ว่ามันยังสดอยู่ก็แสดงว่าตอนขุดเนี่ยก็บ่ถืกหากมันหรอกครับยังอยู่ได้ครับผมนี่ขนุนหรือหมากมี่นะครับ เอ้ยเพิ่นปลูกไว้หลายปีแล้วเพิ่งจะเห็นหน่วยปีนี้ครับผม นี่ก็สองคนนั่งได้ครับ คนโตบ่ใหญ่อันนั้นสองคนก็ถ้าตัวน้อยก็นั่งได้ถึงสามคนนั่นแหละครับ ก็สรุปว่าพื้นที่บริเวณนี้ก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้ก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วครับ เหลือตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนั่นแหละครับผม แล้วแต่จินตนาการที่จะพาไปเนาะครับ ตอนนี้มันก็นึกได้แค่นี้ครับผม แต่ว่าเอ่อมุมทางนั้นยังบ่ทันได้เรียบร้อยนะครับ ก็สรุปว่าได้แล้วพื้นที่นั่งเล่นนั่งจิบกาแฟนั่งสังสรรค์กันก็ว่าได้ครับผม ช่วงปีใหม่เล็กๆน้อยๆครับ โอเคครับผม อยู่กับผมคนบ้านๆอุ๋ย channel ครับผมเอ่อคลิปนี้ก็คือสิจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอีกจักหน้อยก็สิได้พาพี่พาน้องพา เอฟ ซี ไปเผาถ่านคือเก่านั่นแหละครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆหลายอยู่ครับ เขาเจ้าของก็มีอยู่น้อยนึงก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวครับผมจังใดก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามช่องคนบ้านๆอุ๋ย channel ครับผม ขอบพระคุณทุกท่านเด้อครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำรวยเงินทอง สมหวังทุกประการนะครับผม วันนี้ผมลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม